ใส่เห็ดน่ะได้ใส่
ว่าบ่ให้
ใส่เห็ด
ได้แล้ว ลงเฟซได้แล้วของกู
อ๋อ ได้ตัวนี้
ลงเฟซได้แล้วของกู
ได้
อีดอกของมันงามงาม นั่นน่ะ
บอกแล้ว บอกแล้ว คนละฝีมือเนาะ
เอาใส่หำปะ เข้าไปหาอีกปะ
บ่จักเมียนี่ไหนนี่
นะ ได้ละ
ข่อยอยู่มุมใดปะ สงสัยอยู่หม่องข่อยว่า
แล้วจังว่าข่อยว่ามันไปเก็บ
มีแต่มาได้ตัวดอกงามตัวนี้ ไม่บัด
สองแม่ใหญ่ท่านมา
คนท่านมาอยู่
บักดอนไปเก็บใส่ปะ
มันได้หมู่หนึ่งอีปานว่าเห็นไหม
บอกแล้ว คนละฝีมือเนาะ
แม่ก็ได้หอมหมู่หนึ่ง
ทางบ่งามคือ
ของมันดอกไง
ของมันได้งามแม่
ฮู้บ่ว่าได้จักดอก นับเบิ่งเบิดเหรอ
ดอกอันเนาะ ไอ้ป้าเฮ็ดอีหยัง
มันได้ 70 ดอก ก็นับเบิ่งเด้อ 70 ดอก
คือหยังคือสิ
แต่ว่าอีอันนั้น
หมู่หยังคือหลายแต่หำ
70 ดอกแล้ว เอาอยู่เดือนเดียวแล้ว
มันบ่มีอีกติ
จนว่าเก็บอยู่มุมเดียวแล้ว งับไปก็มาอยู่มันก็ขึ้น
อยู่หม่องใด อยู่หม่องใด
นี่เดี๋ยวอยู่หม่องลงมานี่เด้อ
เอามาดูคือบ่เห็น ปาด บักไม่ใหญ่ เห็ดบักดอน
เห็ดบักดอน
มุมใดพาไปเก็บอีกเนี่ย นี่กบว่าเศร้าเนี่ยไปเก็บไหม
หามากินข้าวกัน
อ๋อ มันเบิดแล้ว มันบ่มีดอก มุมนั้นมีมุมเดียว นั่นย่างหาฮักแล้ว มันได้ ตอนที่แรกกันได้เห็ด
มุมพ่อหมู่ด้วยกัน
ได้
ช่วงข่อยพ่อละยาย
แล้วก็เบิ่งเห็ดได้หยัง
ได้เห็ดอันสาม ที่แรกได้เห็ดสี่ห้าดอก เลยย่างลอยนอกรถแล้ว ก็เลยมาพ้อเห็นหมู่หนึ่ง
เห็ดแม่เห็ดหน้ามุมหน้าเมานี่แม่ เต็มตาพ่อรอไหม
มันได้เต็มตา
ได้มีแต่เห็ดอันนี้เลย ได้แต่เห็ดอันนี้เลย บ่มีเห็ดอื่นเลย นับเบิ่งแล้วแต่เห็ดอันนั้นมุมได้อยู่ประมาณ 50
เจ้าว่าผมไปเก็บให้หา
ใส่ของยายม่อน มาแล้ว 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 ใส่ของยายม่อนได้
ไม่ได้
เขาสิลง
โอ้
ได้หยังน้อยๆ
โอ้ย ได้แกงอยู่ดอก ได้แกงอยู่ดอกนี่
เอามาตั้งร่วมกัน
ได้แกงอยู่นี่พุ่ง ครับ เข้ามาถ่ายอยู่รถแล้วนะครับ นี่ครับ จัดเรียงใหม่นะฮะ นี่คือเห็ดที่เราได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เบิ่งครับ นี่คือเห็ดหน้ามุมนะครับเนี่ย
เดี๋ยวมันก็ออก เอาไปเกียง บ่ว่าอยู่มันมาแกงให้ดอก
โอ้ยายม่อนได้เห็ดเผิ่งบ่นี่
เออ เห็ดเผิ่ง
เพิ่นเห็ดเผิ่งหยังนี่
เห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่งมัน เผิ่งงอง
เผิ่งงอง
ดอกไงว่าเห็ดอันดำมุมดำเมาไง
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
มาเห็ดเผิ่งเตะ
ขาอยู่ใส่บุญนี่
ไปต้องข่อยไม่ได้หอบเพิ่นจังซี่ล่ะ ข่อยกำลังปอกพอดีมันไปไหม
สองดอก
ได้นั่นอยู่เด้อ มันได้เห็ดจุ่มเสื้อได้ ได้แกงอยู่เด้อ
นี่นะเนี่ย ละแยกละแยก
เออ เขาบอกดอนทั้งใต้
แต่ว่าเห็ดหน้ามุมนี่
ไว้ข่อยได้ต้องพร้อมมาล้างพญาเลื่อนพุ่นข่อยก็ยัง
ของพ่อกูบ่ได้หลายอยู่ ได้เห็ดเผิ่งเป็นหมู่ตัวนี้
กูได้อยู่หำ แต่ว่ากูอ่อนซ้อนเห็ดมันดอกไงซื่อๆ มันงาม
ได้อยู่ว่าอีนั่นล่ะ เพิ่นอยู่สองคน
ได้อยู่ว่าหั่น
เฮาก็ลงไปทางพุ้น
เฮาก็ลงไปขาวรถเพี้ยนอยู่นำมันนั่นเนาะ
ตาผมนะ
มองข่อยว่ายายแปะ บ่เจ้าบ่หาเห็ดหน้างัวติ ข่อยว่าน่ะ
นี่แจ่มว่ายาย มีพระเจ้าอยู่ทางนี้ วันนี้แจ่มว่า น้ำห่วงเด้อ
ม่วนกุ๊บ
เออ เก็บเอา
เก็บเห็ด
เป็นไงม่อน เจ้าเบิ่งของข่อยดู
เอาโลด ของนางสิดอนกันนี่
บ่ถิ่มหีแม่มันเด้อ คือว่าสิถิ่ม
ได้ขึ้นหน้าตาเจ้าของอยู่นี่
บ่ถิ่มเด้อ
แต่หลังเฮือนเฮาบ่มีเด้ล่ะ ได้ยินบ่ล่ะแม่ อยู่เดินบ้านมันบ่มีเด้ล่ะ
แม่น ซั่วสิ ถ้าเฒ่าๆ ซั่วสิพ้อเด้อยายแซม
เห็ดงามอยู่นี่เนาะ เห็ดดอกงามเดียว เขามีผู้ใดที่ดอนบ้านเฮาว่าหั่น
บ้านเฮาบ่ได้หลายอยู่ครับ ผู้ใดก็ได้ ผู้บ่ได้ก็บ่ได้เด้อครับ ผู้บ่ได้ก็จะมา
เฮาได้สุคนอยู่ดิ ผู้ละแกง
ไปบ่ถืกหม่อง
แม่ อีแซม
ไปบ่ถืก
จะไปปีนมัน มัน
สิล้างได้บ่
ไปเรียกมันเฮ็ดอิหยัง
จะไปเรียกมันขึ้นมาเฮ็ดหยัง
สิล้างได้บ่ล่ะ
ได้
ว่าเราก่อนก็ได้แต่เห็ดโลงกเขา
มึงได้ไปเห็ดปวกนี่
มันสิล้างได้บ่ยาย
นี่เห็ดหยังนะครับ อันนี้เห็ดหยังนะครับ เห็ดปวกไง
เอาไปซุป
ป้าสำหนาคนน่ะโลด
ไปซุปเห็ดปวกตาบ
เห็ดปวกตาบจี้ซุป
จี้
อ๋อ
จี้ดีๆ ซุปเลย
ตะไคร้
แซ่บเป็นตาหน่าย เห็ดปวกตาบ
เต็มนี่มันได้ตัวได้จัง
มันบ่มีดอก